สวัสดีครับ ก็อันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Myblackbird ซึ่งวันนี้ก็มันจะมาเล่น EVE กันให้จบกันเบยนะครับ
นะ
จบเลยวันนี้ก็ไอ้แพนท่านมาแล้วนะครับ ไอ้แพนท่านมาแล้วหลังจากที่เมื่อเช้ามันทิ้งผมไปคนเดียว
แต่ยังไม่เสร็จ
ไว้ผมทุกกระลำลำบากต่างๆนานาหมายังทิ้ง
ครับสวัสดีครับ
จะทักทายอะไรหน่อยไหมครับแพนท่านครับ
สวัสดีครับ
งั้นก็ไปเริ่มกันเลย <laughs> เสียเวลาจุงเบย เอา save ไหนวะ
เกมนี้มันภาคอะไร
อันนี้คือ Eve 1.04 นะครับเรามาต่อกัน
เดี๋ยวพูดว่าไมค์ครับประสิทธิ์
Minecraft 1.04 ไอ้ดูเลน เอ้าได้ลูกแก้วพี่นี่หาแค่ชิ้นเดียวเอง
หาดูแก้วแผ่นท่านไง
ไอ้ทุเลศ Minecraft 1.04 มันไม่มีแล้วเลย ว่า
อาจจะมีนะ
ยากมาเถอะผมไม่อยากรู้หรอก ไอ้ตรงยาพี่นี่เกลียดจริงๆอ่ะ ทำไมมึง
นี่ดู
เอ้าตุ๊กตาน้อยว่าไงตุ๊กตาน้อยน่ารักตุ๊กตาน้อยน่ารัก น่ารักน่า รักตีนนี่ ขอตีนเลย ขอเจอ
อุ้ยโทษ
ขอกระโดดถีบด้วยบาทา ขี้เกียจเลย เอาเหอะคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรไม่มีอะไรมาก เอาละได้ลมมาแล้วไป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 ได้ลมมาแล้วได้ลมมาแล้วเราก็จัดไปคลิปอัมเบล่าให้ซะฟบปุ๊บฝนตกในห้อง แมรี่งงเลย ทำไมห้องนี้มันไม่มีสีอ่ะ แมรี่ติดตัน ช่างมันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ อะไรต้องทำอะไรต่อวะ นี่ อ๋อมาในห้องนี้ ในห้องจุงเบยได้เรือแล้ว โอ้ยเกือบตายเล่นละสอง โอเค พิษหมดแล้ว ต่อไปอันไหนวะ เอาต้องไปทางไหนต่อวะ กูหลงไม่มันหลงมันหลงหลงหลงควันหลง เจอควันหลง เฮ้ย มึงน่ารักเกินไปไหม มึงน่ารักไปไหม น่ารักน่ารักโผง เอ้า มันต้องได้เยอะกว่านี้สิ มันอยู่ไหนหมดอะ วอลลี่ผิด ฟิชเชอร์ฮุก ไอ้ยาเฉยเฉยไม่เฉยอะไรอย่างงี้อ๋อเหลืองอยู่นี่เองโห กูลืมมาเก็บสีเหลือง ว่าแล้วลืมมาเก็บสีนี่และนี่ก็จะบาน เอาละโอเคได้สีนี้แล้วเราก็จะมารู้ความจริงแล้วว่าแมรี่ไม่ใช่แมรี่ไม่ใช่คนไม่ใช่แมรี่ละ
ฮะไม่ใช่เมลี่
แล้วแมรี่เป็นอะไรวะ <laughs> แล้วแมรี่จะเป็นอะไรอะ แมรี่เป็นแค่
น่ารักว่ะ
เด็กสาวตัวน่ารักคนหนึ่งที่บังเอิญไม่ใช่คน
ก็มันบังเอิญไม่ใช่
เฮีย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 อะไร เนี่ย
I hate
ไอแมรี่ ซีเคท เพลงเหรอเป็นเพลงเหรอ มันเป็นเพลงเหรอ ก็ลองไปหากันดูกันเองนะดิสนีย์ดาว
ฉันก็ไม่ขอหลอกว่า
กูเกลียดเพลงนี้ เฮ้ยเอ้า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 
คุณ Blackbird ครับผมอยากฟังเพลงAngel with a Shotgun Shotgun
นี่เป็นเพลงประจำผมนะ
เหรอแต่ผมชอบไง
ก็เป็นเพลงประจำผมอะ
ก็ผมชอบไง
แมรี่ are you okay? Yes I am okay มึงไม่โอเคแล้วอย่างงี้มึงไม่เคแล้วอย่างงี้มึงเข้าสีมหาโพธิ์ได้เลยมึงไปเข้าโรงพยาบาลบ้าได้เลยไม่ตามไม่ตามไม่ตามเราจะอยากเลยได้อีกฉากจบหนึ่งไม่ได้อยากได้อีกฉากจบหนึ่งโอเค
เอาซะ
เชิญไปไกลๆ
ผมชักจะงงกับคุณ
เดี๋ยวนะเฮ้ยหรือว่า
หรือว่า
กุญแจนี้จะเปลี่ยน กุญแจในช่องนี้เปลี่ยนเฮ้ยไม่แล้วมันอยู่ไหนอะชิบหายแล้วชิบหายแล้วลืม save ด้วย
หายชิบหาย
หาย
ชิบหายทำแล้ว
ชิบหาย the microchip ชิบหาไม่เจอ
Away
No way ชิบหาไม่เจอชิบหาไม่เจอ
No way
ชิบหาไม่เจอมีระฆังมาแล้วระฆังมาแล้วมึงต้องตัวไหนตัวนึงนี่แหละ มึงต้องตัวไหนตัวนึงในห้องนี่แหละ What now
ฮะอุ้ย
หาเร็ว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  ตัวนี้เหรอไม่ใช่ตัวนี้เหรอไม่ใช่ตัวนี้เหรอเปิดดูสาธุสาธุสาธุไม่ใช่อีกไม่
เปิดทำพ่อ
ไม่ใช่เปิดได้ทำไมอ่ะ ไม่ใช่อีกไม่ ไม่ไม่ไม่เจอแล้ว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 โว้ย
เด็กนี่ ช็อก
แม่เจ้า มึงจะเปลี่ยนที่ทำไม มึงจะเปลี่ยนที่ทำไมกูเกือบไม่รอดแกรี่กูเกือบไปสวรรค์
ช็อก
โอ้ช็อก โอ้ย โอ้ย กูหัวใจกูหัวใจกูเอ้ยโอ้ย เอาเหอะ รอดแล้วก็ไป เมื่อกี้สังเกตไหมว่าไอ้ตุ๊กตาพวกนั้นมันหันมาด้วยตอนแกรี่ออกมาจากห้องหันมาพับ ช็อกเบย ตรงนี้เราก็ต้องไปเอากุญแจ นี่เอากุญแจ โอเคนี่ แมรี่มาแล้วโอ้โหมีสปาร์ต้า ไล ไม่ไลแล้ว กูกด dislike ละสัตว์อีบ เฮ้ จะทำอะไรมาเนี่ย หุบปากโอ้โห มาแมรี่อะไรกูไม่อ่านไม่ออกเซเว่ไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ผลักแม่งเลย อยู่แค่อีฟ กอดเจ็บนาน โอ้ ไปกันเถอะ ไปโดนอ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อ ต้องอีกทางเลยสิ ถึงจะมันแต่มันก็เป็นของปลอมถึงจะเห็นเป็นดอกกุหลาบที่สวยแต่ก็เป็นของปลอม เอาล่ะหวังว่านี่คงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้ตันแล้วนะ Just now oh well let's go
ถึงไหนแล้ว ถึงด้าน
โอ้ ดาวหางมันจะอยู่โอ้ย อะไรนักหนานี่โลกนี้โลกนี้ใครมันวาด โลกนี้อะไรเนี่ย
เหมือนภาพตอนผม2
โอ้
ขวบ
โอ้ เฉียวผมไปทีเดียวเอง เกือบโดน
เส้นผมขาดเลยอะ
แบบเส้นผมขาดไป3เส้นเลยอะ ลองคัดรหัส ถ้ารหัสแถวถ้ารหัสในห้องถ้ารหัสในโลกนี้ไม่เปลี่ยนนะผมก็ผ่านได้ง่ายๆอยู่แต่ถ้าเปลี่ยนนี่คือ ช็อกอีก <laughs> ยังช็อกได้อีก ถอยบล็อกไออีฟ เอาห้องนี้เข้าได้ ตุ๊กตา เทคอิทอะไรบักเก็ตเฮ้ยโอ้โหแมรี่ ถือดาบสปาร์ต้ามาเลย โอ้โหแมรี่ถ้าเธอไม่ถือมีดมาเราจะออกไปหาเธออยู่ แต่เธอแสดงถือมีดมาเลย <coughs> โอ้เมื่อกี้คันคอเว้ย ใช้อันนี้ ไปกันเถอะ ต้องเทน้ำลงตรงนี้ ทิวลิปบานแล้ว มันต้องมีอะไรแถวบ้านได้ gallery key
แกลลี่คี
ใช้ gallery key เข้ามาอุ้ยกูเข้ามาผิดอ่ะแต่เวลาล็อกไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะมีอะไร
ถึงชื่อมันจะไม่น่าเปิดเท่าไหร่
ถึงชื่อจะไม่น่าเปิดก็เลย ไม่น่าเปิดเลยนะฮะ นี่อานี่ตายิ้มผมว่ารหัสคงไม่เปลี่ยนนะแถวนี้ talk แกรี่คุยกับแกรี่ตรงนี้ถ้าอยากได้ best end คือต้องคุยกับแกรี่6ครั้งนะครับ1
ทำไมต้องคุยกับมัน
2เพื่อสร้างความสัมพันธ์ไงครับแบบเหมือนกับหนังดราม่าทั่วไปนางเอกคุยกับพระเอกสร้างความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้3คุยคาเฟ่คาเฟ่อะไรก็ไม่รู้เรื่อง
คุยเกินได้ไหม
ได้มั้ง4 5 6จะคุยเกินก็น่าจะได้นะเดี๋ยวลองดู7อ่ะแค่นี้ก็พอละกลัวไม่พอ ไปกันเถอะ
Just be friend.
เอาละโอ้ไป มี เปิด ปล่อยแสงเลเซอร์ ปล่อยแสงเลเซอร์ศาสตร์ถ้ารหัสไม่เปลี่ยนคือตรงนี้อันแรก ต
ไม่เปลี่ยน
รงนี้คือตรงที่2ตรงนี้คือตรงที่3ตรงนี้คือตรงที่4และนี่คือ5 6อยู่ตรงนี้7อยู่ตรงนี้ แล้วก็8อยู่ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนเว้ย สนุกเลยล่ะมึง ขอบคุณผู้สร้างเกมนี้ที่ไม่ยอมเปลี่ยนรหัส เลยทำให้ผ่านได้เซฟก่อนนะครับ
ง่ายๆ
ผ่านง่ายๆแต่ก็ ตอน 1.02 ก็ยากนะลองจ้ากันมาหลายรอบเลยทีเดียว อะไรเนี่ย
มองไม่เห็นอะไรเลย
นี่มัน toy box จริงเหรอไม่เห็นมีอะไรข้างในเลยฮึ เวนนาซีฉันเห็นเธอแล้วจูออน แมรี่เนี่ยนะจูออน เอาอะไรไปเทียบครับ ตกลงมา ถ้าได้ good end คือถ้าได้ good end ก็คือตำแหน่งกุหลาบกับตำแหน่งกุญแจจะถูกล็อกไว้แล้วแต่ถ้าได้ bad end คือ ช็อก <laughs> ช็อกเลยกูพยายามให้ได้ bad end ทำไมกูไม่ได้ กูพยายามจะให้ได้ best end ทำไมกูไปได้ bad end ได้ อันนี้ก็รู้แล้วว่าเราได้ good end แน่ๆนี่ก็คือรู้แล้วว่าเราได้แบบ good end แล้วแน่ๆ แกลลี่ตื่นสิ ที่ไหนแอมไฟ
ตบ 2-3 ทีคงจะสะใจน่าดู
ตบแกรี่สัก2-3 ทีคงสะใจกันนะ เดี๋ยว ตำแหน่งกุญแจก็เปลี่ยนหรือเปล่าวะในเวอร์ชันนี้อัน กุญแจหาย กุญแจหาย กุญแจอยู่ไหน กุญแจเปลี่ยนว่ะ กุญแจมันเปลี่ยนที่อะ เอ้าไม่ได้เปลี่ยนว่ะเอ้า มันคืนอย่าฉากไปปะ ไอเรานึกว่าอะไรเฮ้ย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 ไม่ใช่นะ อย่า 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 โอ้โอ้ไม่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 เอื้อ ตื่นหมดเลย ตื่นกลัว ตื่นก็ด้วยความ ไม่สะใจเลยกลัวตื่น เสียงดังก็ไม่ได้เดี๋ยวคนข้างบ้านมากระโกนด่าอีก เฮ้ย เตะเลยเหรอ อ่ะเราจำได้ละกุญแจต้องอยู่นี่ ผีก็จะออกมา บรรยากาศเปลี่ยนไป มีอะไรเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเยอะเลยแหละศาสตร์ ไม่ ผ่านด้วยความเร็วคราวนี้ ทำไมตาเมื่อกี้มันตายวะทำไมตาเมื่อกี้ไม่ผ่านวะทำไมเมื่อกี้ผ่านไม่ได้ เอาละโอเคในที่สุดก็จะถึงจุดจบกันแล้ว ก็ขอบอกว่าสนุกดีนะฉากนี้แต่กูไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนไหมหรือเปล่า <laughs> ก็นะเอาละโอเค จะกูดหรือจะเบสต้องไปดู เบิร์นเผา burn แม่งเลย burn แม่งเลย burn burn เผา ได้ผลมันได้ผล มันเผารูปภาพได้ไงวะ เอาละโอเค เข้าไป มาละ แมรี่มาละ วูแด ใครอยู่ที่นี่อีฟแกรี่ ทำไมพวกแกทำไมพวกเธอมาอยู่ที่ห้องฉันออกไป แมรี่เธอ Don't take another step อะไรวะกูอ่านไม่ออกนี่แปลไม่ออกนี่ว่า Leave right now ออกไปเดี๋ยวนี้
ประมาณนั้น
ออกไปออกไปออกไป โอ้โหซุปเปอร์ไซย่าวิ่ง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 เผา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 แม่งเลย burn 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 พี่ stop หยุดนะขอร้องขอร้องหยุดนะno ไม่นะ โดนเผาเรียบร้อย แมรี่เหลือแต่เท่า จบสักที เฮ้ย ทูเซ ทำไมผู้หญิงน่ากลัวอย่างนี้ ฮะไอ้นี่ Are you okay if after all หืม My hat เยี่ยมเลยได้ best end
ได้อะไรนะ
ได้ best end หืม my hand oh you like I cut it อ้าวฉันตัดมันเองถุยโง่
ตัน
ฉันทำมันบาดเอง I did every nothing is must have happened ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนเหมือนกัน Well just เอาผ้าเช็ดหน้าไปเอาผ้าเช็ดหน้าไปเอา best end มาให้เกิร์ ครับผ้าเช็ดหน้า ฉันควรใช้มันเหรอ อีซึนฉันไม่มั่นใจงั้นว่าควรใช้มันหรือเปล่าฉันก็ไม่อยากทำมันเปื้อนไปด้วยแต่สายไปแล้วล่ะ <laughs> มึงจะพูดทำไม Oh well more of this away thank Ib เอาล่ะถึงเวลาต้องไปกันแล้วขอบใจแม่ง Ib well let's go ไปกันเถอะพวกเรา ได้สุดได้ best end โว้ยได้ best end แล้ว
เย้
save ก่อนเผื่อกดอะไรผิดขึ้นมาแล้วช็อกอีก
ภาพ
เอาล่ะไปดู best end best end best end นี่ไง ที่นี่ไม่มันมืดจัง อีฟ
โอ้นี่มันอะไรกัน super ultra dynamic ชะเดาะชะเดาะชะเดาะอะไรไม่รู้
ที่นี่พิพิธภัณฑ์นี่นะ save ก่อน เผื่อกูจะกดอะไรผิดอีกแล้วช็อกอีก
อะไรเนี่ยอู้มัดทันนาโด กำลังอยากได้อยู่เชียว
เอาละโอเค
แค่อู้ ปิวไปเลย พีเอสกูมีมอดทันนาโดแล้ว
เอาละ โอเคไปกันเถอะตอนนี้แพนท่านมันโหลด Minecraft Mod Tornado มาเรียบร้อยแล้ว เวิลด์อันนี้แหละ คุณอ่านไม่ออกคำนี้ What is big นี่เป็นภาพวาดที่ใหญ่มาก Favorite World
อะไรวะเนี่ย
เป็นโลกอีก เป็นคล้ายๆว่า เป็นโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโลกที่ใครบางคนเป็นโลกที่ใครบางคนสร้างขึ้น ก็นะ เป็นโลกที่ใครบางคนตั้งใจจะสร้างขึ้นเอาละโอเค ไปกัน หืม That's gallery ถ้ากระโดดเข้าไปอาจจะกลับได้ด้วยก็ได้ อ้าวแต่มีกรอบภาพมันเข้าไม่ได้ฮะเกิดขึ้น ฟึบนั่นกรอบหายลุก กรอบหาย ฉันจะเข้าไปก่อนนะจึ๊บนี่ Yes I am really in ฉันเข้ามาได้แล้ว อีฟเข้ามาเลยเข้า อึ๊บกะอีฟกำลังจะปีน อีฟกำลังจะปีนเข้าไปก็
ผมโดนนะ
เอาอีฟ มีคนมาฉุดไว้ อีฟมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า Come on อีฟ ฉันในที่สุดก็เจอแล้วเฮ้ยแม่มา ตอนนี้พ่อกำลังรออยู่ไปแล้วพ่ออีฟ
ก็
อีฟเดี๋ยวดิเอ้าทำอะไรอยู่มาเร็วเข้าทำไมอย่างนี้ อีฟ how many time had I taught you don't แม่บอกแล้วไม่ใช่ว่าห้ามไปกับคนแปลกหน้า เฮ้ยอีฟมีอะไรผิดปกติหรือเปล่ามาเร็วๆฉันปลอดภัยดี อีฟ listen มากับฟังแม่นะห้ามไปไหนอีกเด็ดขาด พูดง่ายๆไม่ถูกกัดบริเวณ <laughs> ดูชม To never see ลูกไม่อยากเห็นพ่อกับแม่แล้วเหรอลูกอีฟ I will put you over มากับจับมือฉันไว้ Come with me get my hand มากับฉันจับมือฉันไว้อีฟโอ้โหประสานเสียง ไปใคร เจ็บไปกับแกรี่นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรเชื่อคนแปลกหน้ามากกว่าคุณพ่อคุณแม่ครับถุย ทำไปได้เนาะ คุณจำอะไรไม่ได้เลย มึงก็ทุกทีแหละอีฟ มึงก็จำอะไรไม่ได้ทุกทีแหละ ไอภาพโอ้แฮงเกอร์แมนไอสุดก็ได้กลับมา หลังจากที่เกิดเรื่องบ้าๆมาก เฮ้ยอะไรที่ไหน นี่ไงไอ้ คุณไม่รู้จักคำนี้แต่ไอ้คำนั้นคือ Abyss of a Deep ไอ้นี่จำได้มันอายใส่ มันอายใส่
อะไรไอใส่
อะไร of spirit คุณไม่รู้จักคำนี้ โอเค กู base it 3 2 1ถึง What is it little lady มีอะไรเหรอคุณผู้หญิงตัวน้อย
ไฟเออร์ดราก้อน
Well let's see ฉันดูแล้วมันเศร้ามันทำให้ฉันเศร้า Sorry ฉันพูดอะไรอยู่เนี่ยฉันขอโทษทีนะ ฉันจะไปละอีฟ Wait what เดี๋ยวนะอะไร Who is Eve เธอชื่ออีฟเหรอ What that What that your name relax Eve ฮะเธอชื่ออีฟเหรอเกิดอะไรขึ้นทำไมฉัน เฮ้ยบัด มันก็แค่อะไรซะ
มันก็จะ
ไม่แล้วดูฉันเข้าสิฉันพูดบ้าอะไรเนี่ย อ่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย หืม What is it ฮะภาชนะนี่มาอยู่นี่ได้ไง อะ นี่ของเธอเหรอ My world is true if your name โลกที่ถูกต้องอะไรนี่ name ทำไมมันมาอยู่ใน past แล้วก็มีเลือดด้วย คือ Fade back
อะไรเฟซแบ็ก
ภาพย้อนอดีต
ที่
I was ฉัน โอ้ฉัน ทำอะไรบาดมือแล้วก็มีผู้หญิง มาให้ผ้าเช็ดหน้าฉัน Yes ฉันจำได้แล้วนี่ผ้าเช็ดหน้า ได้มาจากเธอ I give for Eve ฉันได้มาจากเธอ Eve
เย่เบสซุปเปอร์เบสเอง
Eve I remember now ฉันจำได้แล้ว ฉันจะไม่มีวันกลับไปอีกชั้นอีก I call วีซ่าแกลเลอรี่ แล้วก็ยังมีเรื่องต่างๆนานาแล้วก็แกลลี่อีก อีฟ จำได้ไหมเดี๋ยวกูตอบไม่จำไม่ได้นี่สาอ่ะ โอ้แตกกูเด็ด โอ้โชคดีจริงๆ จบวอลเลย์บอลนะครับอีฟ เรากลับมาแล้วเรากลับมาสู่โลกที่ปกติแล้ว we did it ฮ่า There's so much more I to talk about get ฉัน อีฟเฮ้ยอีฟฉันขอยืมผ้าเช็ดหน้าก่อนสักแป๊บได้ป่ะ I will แล้วฉันจะมาคืนให้ในเร็วๆนี้ มึงจะเอาไปดมหรือสาบอ๋อ จะเอาผ้าเช็ดหน้าไปทำความสะอาดไอเราคิดว่ามันโรคจิต และแล้วทั้งสองคนก็สัญญาว่าจะมาเจอกันอีกครั้ง เพราะว่าพวกเขาจะมาเจอกันอีกครั้ง
เจอกันที่โรงแรม
ทำไม่ได้โหน พูดไปได้โหน อีฟ เรียบร้อย best end ครับ นี่แหละคือฉากจบที่ดีที่สุด ตอนที่เราคุยกับคุณมดนี่นะ
อะไรขึ้น อะไรเนี่ยคุณกับเรดิโอนะ ไม่
ตอนนี้ไอแพนทันกำลังบ้าอยู่ ตอนนี้ที่ไอแพนทันเกิดบ้าอะไรโอ้ตอนที่แกรี่เสียหูดอกกุหลาบแล้วเราก็ไปเจอแกรี่มันนอนแอ่งแม่งอยู่ตรงนั้น พี่แค่เพราะอย่างนี้เอง
เมาไปเลย
Effect Sound เดี๋ยว นี่ตอนแมรี่ออกมา ถ้าตามที่ได้ยินมาแมรี่นี่คือ เป็นภาพวาดสุดท้ายของกัวเทอร์นาและมีจิตวิญญาณมากกว่าภาพอื่นๆเลยทำให้มีพลังมากกว่าภาพอื่นๆสามารถควบคุมโลกที่กัวเทอร์นาสร้างขึ้นมาได้ เอ็นนะครับโอ้จบแล้วจบแล้วจบแล้วคำสัญญาในการกลับมาเอ๊ะอะไรวะใช่หรือเปล่าแปลถูกป่าวะ
บ้าเหรอ
Promise of Return เย้ เย้จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ในที่สุดก็จบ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 
เย่
จบแล้วจบแล้ว Best End ด้วย
กันเลย
Save Clear Data ไม่กูจะ save clear ทำไมล่ะวะพาดิถามมาได้เหรอ โอเค อ้าว กูจะกลับมาเล่นใหม่ทำไมดิ กูกลับมาเล่นใหม่ทำไม ทำไมอ่ะ ทำไม อ้าว อ่ะเดี๋ยวขอคุยนี้เสร็จก่อนแล้วผมจะไป ทำไมอ่ะทำไมมันย้อนกลับมาใหม่อ่ะ รู้ว่ามันจะให้กูเล่นฉากใหม่อีก
กดอะไรผิดหรือเปล่า
น่าจะดีกูกดอะไรผิดหรือเปล่า อ่ะเอาล่ะก็คงต้องขอจบกันแล้วล่ะ continue ยังเหลือ save กูไหมเหลือหมดทุก save เอาล่ะโอเคงั้นก็ในที่สุดในผมก็ได้ best end มาแล้วต่อไป สิ่งที่ ผมยังติดค้างท่านผู้ชมอีกอยู่คือ อะไรวะอ๋อ สิ่งที่ผมติดค้างเพื่อนๆอยู่ก็คือ ฉาก all end ที่ผมสัญญาไว้เดี๋ยวเอามาให้ดูกันแน่ๆได้ดูแน่ๆครับ โอเค งั้นก็ นี่คือ My Blackbird ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ Channel My Blackbird ผู้ใหญ่ดูได้เด็กดูดีคนแก่ก็ยิ่งดูได้ผีวิญญาณก็ดูได้นะเอ้ยกูพูดเล่น <laughs> เอาละโอเคบ๊ายบาย